เอ่อสวัสดีครับคลิปนี้ผมสิพามาแก้ปัญหานะครับ เกี่ยวกับ อ่าฝักบัวครับนี่ ฝักบัวมันตันครับ ใส่ไปเนี้ยก็ตัน อันนี้ก็ตันครับนี่ นี่ครับ อันนี้คือกันครับ อ่า แก้ปัญหาฝักบัวตันนะครับ นะเขาสิแก้จังได ผมมีวิธีง่ายๆครับ มีวิธีง่ายๆมาแก้นะครับ นะอุปกรณ์ นะ ก็มี ทัพพีตักเข่าครับนี่นี่ ตักเข่า อันนี้ก็ทัพพี เอ่อ ตักแกงตักหยังเฮาล่ะครับ ประกอบอาหารล่ะครับนะ แล้วก็มี สายยางครับยางในรถเฮาก็มาตัดซะ นะครับ คือเฮาใส่ไปแล้วครับ มันตัน นะครับ อ่าเศษต่างๆล่ะครับ มันมาตันแล้วก็มันมันยุ่งยากนะครับ มันเสียเวลา ในการหดผักเฮาจังซี่ อ่าเฮาอยากฟ้าวนะครับเฮาสิฟ้าวหดแล้วก็ไปงานไปการ นะครับ ปรากฏว่ามันก็มีปัญหาแจ้งเกี่ยวกับนี่แหละครับ อ่าฝักบัวมันตันหูมันน้อย อันเฮาจ่อ อันเฮาจ่อใหญ่ปรากฏว่ามันก็บ่พุ่ง <laughs> นี่แหละครับ เอาขั้นตอนวิธีเฮ็ดนะครับ ฝักบัวตันนะครับฝักบัวตันนะง่ายๆก็คือ เฮาเอาทัพพีตักเข่านี่ครับอ่าหรือ อ่าทัพพี ตักแกงตักหยังนี่ครับ แต่ว่าตัวนี้นี่ต้องทุบก่อนนะครับนี่ ทุบตัวนี้ออกก่อน เพราะว่าย่ามมัดใส่นี่ มัน มัน มันบ่แนบสนิทนะครับ มันนู่นมันต่ำโพดโอ้มันสูงโพดนี่นะครับ เอาเบิ้งตัวนี้ครับนี่ ทุบออกให้มันเหลือตะกร้าเหล็กนี่ครับ นี่เอาเบิ้งตัวนี้ครับนี่ อ่า เอาทัพพีมาแล้วก็มามัดเลยครับนี่นี่มามัดเลยนี่ ครับ เบิ้งครับ นี่ เอาใส่ยางมัดครับ ใส่ยางในรถแล้วครับมัดมัดให้แน่นนะครับ นี่ ครับ มัดให้แน่นเลย เขาสิฟ้าวโฮดแล้วก็ฟ้าวไปงานไปการเฮาก็ แนวอื่นเฮาก็ได้ครับบ่ต้องมา ยุ่งยากเสียเวลานำอันนี้นะครับ นี่ครับ มัด ส่วนมากมันก็มีปัญหาล่ะครับ อันเกี่ยวกับอัน ฝักบัวตันนี่ครับ แมนเบิดนี่ครับนี่นี่ มีปัญหาครับ เอาเบิ้งครับนี่ครับ เบิ้งบัดนี้ครับ นี่ครับมัดแล้ว นี่มันแล้วครับนี่ อืมมันแล้ว อ่าต่อไปวันเฮ็ดจังใดบัดนี้ ต่อไปก็คือเอาไปหดครับ ไปลดเลย นี่ครับผักก็อยู่นี่แหละ นี่ ผักก็อยู่ใกล้นี่แหละเบิ่งผมจะพาสาธิต หดขนาดเนาะครับเนาะ อืม นะครับ ดีปะครับ พูดน่ะ แล้วไว้พร้อมครับ แต่กระจายดีพร้อม เนี่ย เป็นยังไงครับนำไปใส่นะครับแล้วไว้ อ่าฝักบัวบ่ตันบ่มีตันเลยครับบาทนี่นะครับ เอา คลิปนี้ก็ฝาก ไปหาเศร้าหัวเศร้าสวนเกษตรกร หรือผู้ ปลูกไม้ดอกไม้ประดับบนนั่นแหละครับนะเอาสวัสดีครับ ขอบคุณครับ